อดไป <laughs> คิดมันก็ตลกดีเหมือนกัน
ทำไมเหรอคะ
เพราะลำดวน
เมียคนที่พี่เคยพูดถึงใช่ไหม
ตอนนั้นผมทำงานอยู่บนเรือขุด ลำดวนเขาขายของอยู่ที่ท่า เสร็จงานแล้วก็เจอกันทุกวัน เพราะผมต้องแวะซื้อข้าวของเอากลับไปที่บ้านทุกวัน เรือขุดของเราจอดอยู่กลางอ่าว ผมเป็นหัวหน้าช่าง มีหน้าที่ควบคุมช่างทั้งหมดที่ทำงานอยู่ในเรือ ผมเป็นคนโสดอยู่คนเดียว ไม่มีห่วงอะไร จึงทุ่มเทเวลาทั้งหมด อยู่กับงาน จนไม่มีเวลาคิดอย่างอื่น เช้าขึ้นก็ลงเรือไปทำงาน กว่างานจะเสร็จก็ดึกดื่น ร้านรวงปิดหมด ก็มีแต่ร้านของลำดวนเพียงร้านเดียว ที่เปิดอยู่จนดึก ดังนั้น เราจึงพบกันแทบทุกวัน แรกๆเราเกือบจะไม่ได้พูดอะไรกันเลย แต่พอนานๆเข้า ก็เริ่มสนิทสนมกันขึ้น มันก็ ธรรมดาของคนที่เคยเห็นกันทุกวัน แต่ตอนนั้น เราไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าคนที่รู้จักกันธรรมดาธรรมดา
ผักนี้ไม่ค่อยสดแล้วค่ะ เอานี่ดีกว่านะคะ ถูกกว่าด้วยค่ะ
ผมไม่ค่อยจะเป็นภาษีภาษาเรื่องซื้อของจากตลาดเท่าไหร่นักหรอกครับ
ทำไมไม่ให้คุณนายเลือกเองล่ะคะ ผู้หญิงน่ะรู้เรื่องพวกนี้ดีกว่า
ผมยังไม่ได้แต่งงานครับ แล้วคุณล่ะครับ
อะไรเหรอคะ
มีครอบครัวแล้วหรือยังครับ ว่าไงครับ
ยังค่ะ
เราพบกันอีกหลายต่อหลายครั้ง